คลิปนี้ผมจะแนะนำการทำโหนด มีหลายท่านที่ สอบถามผมเข้ามา โหนด Pi ทำก็มันจะมีเทคนิคนะฮะ มันจะมีเทคนิคในการทำโหนด หลักๆสำคัญเลยนะครับ ก็คือหนึ่งในนั้น คือเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยหลายๆท่านบอกว่า ทำไม run node แล้วโหนดไม่ขึ้นเนาะโหนดไม่ขึ้น ต้องเข้าใจหลักการเรื่องหนึ่งก่อนนะครับ ในการทำโหนด Pi หลักการเรื่องหนึ่งก็คือว่า โหนดที่เราทำเนี่ยนะฮะ และสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยนะฮะมันเป็นแบบ private เนาะเน็ตบ้านเรานะเป็นแบบ private ท่านต้องเปิดพอร์ตนะฮะเปิดพอร์ต นะ เปิดพอร์ตคือยังไงครับ forward port พอ forward port แล้วปุ๊บพอร์ตก็ยังไม่ทำงานเนาะ ท่านต้องนะฮะท่านต้องติดต่อผู้ให้บริการขอเปิด ไอ พี วี สี่ สำคัญเลยนะฮะ ติดต่อผู้ให้บริการขอเปิด ไอ พี วี สี่ นะครับเปิด ไอ พี วี สี่ เนาะก็จะมีค่าบริการรายเดือน ปกติผมใช้ของเจ้าหนึ่งนะครับก่อนหน้านี้นะ ก็มีค่าบริการรายเดือนเดือนละสองร้อยบาทเนาะนะครับที่สำคัญนะอย่าลืมนะฮะอย่าลืม อย่าลืมเปิดเนาะ หลายๆท่านที่ติดตามผมทางช่องทาง เอฟ บี นะฮะจะมีข้อมูลรายละเอียดที่ผมลงให้นะฮะเป็นข้อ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 เนาะและผมก็จะ ใส่สัญลักษณ์ไว้ก็คือ ขอเปิดบริการนะฮะ ไอ พี วี สี่ กับทางผู้ให้บริการ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตที่เราใช้เนาะ ในแต่ละข้อเนี่ยนะฮะมันก็จะมีรายละเอียดข้างในแต่ผมสรุปมาเป็นข้อๆมาให้ท่าน ท่านก็ไปลองทำดูนะทำตามนะครับ แล้วมันมีอย่างหนึ่งนะครับมันมีเอกสารที่เราต้องกรอกแบบฟอร์มอะไรประมาณนี้นะในการสมัครครั้งแรกนะครั้งแรกเท่านั้นนะแต่ถ้าเรามีการ มีการติดตั้งโหนดไปแล้วนะฮะพอเราติดตั้งครั้งต่อไปหรืออะไรเนี่ยมันก็จะไม่มีนะ มันจะกรอกแค่ครั้งแรกครั้งเดียวเท่านั้น ไปลองทำกันดูนะไปลองทำกันดู โหนดนะฮะ ปัจจุบันเนี่ยโหนดเนี่ยครับมีข้อมูลนะครับที่ทางผมไปดูนะฮะจากต่างประเทศเนาะที่มีการนี่มีสื่อต่างๆที่ลงข้อมูลข่าวสาร ของเรื่องโหนดเนี่ยก็มีคอมเมนต์นะฮะคอมเมนต์มาก็หลายๆท่าน นักนัก นักลงทุนหรือนักขุดชาวเวียดนามเนี่ยที่เขาทำโหนดนะเขาได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะฮะ บางท่านได้ถึงยี่สิบเหรียญบางท่านได้ถึงยี่สิบเหรียญ run node นะฮะเราจะเห็นเป็นคลิปวิดีโอทางช่องทาง TikTok เนี่ยนะที่เขาลงนะครับแล้วก็มีเครื่องวางหลายๆเครื่องนะเป็นเครื่อง เกมเลยนะเครื่อง พี ซี นะฮะเป็นเครื่อง พี ซี แล้วทีนี้มีบางท่านถามมาว่าเราใช้โน้ตบุ๊กได้ไหมผมไม่แนะนำนะฮะโน้ตบุ๊กเนี่ยนะฮะถามว่าทำได้ไหมทำได้นะทำได้ แต่แต่การทำงานของมันเนี่ยคือโหนดมัน run ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะยี่สิบสี่ทับเจ็ด ยี่สิบสี่ทับเจ็ด คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะมีปัญหานะ เดือนแรก สอง เดือนแรกก็อาจจะได้นะสิบสัปดาห์หนึ่ง สองสัปดาห์เนี่ย ถ้านานไปเรื่อยๆเนี่ยฮะ นานไปเรื่อยๆนะ เดี๋ยวโน้ตบุ๊กมันจะเจ๊งนะฮะ เพราะมันร้อนมันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นะครับ ผมแนะนำให้ให้ใช้ พี ซี เครื่อง พี ซี ในการติดตั้ง แล้วเครื่อง พี ซี เนี่ยฮะ สเปคบางท่านก็ถามมาเรื่องของสเปค พี ซี สเปค พี ซี ยังไงบ้าง สเปค พี ซี หลักๆสำคัญอย่างผมใช้นะ ผมใช้เลยนะ ผมใช้แบบต่ำมากๆเลยนะ ที่ผมใช้นะครับ แต่ท่านอาจอาจจะใช้สูงกว่าผมก็ได้นะ นะครับ ไม่ตายตัวนะ ไม่ได้ fix ว่าสเปคควรเท่านี้เท่านี้ไม่ตายตัวนะ แต่สำหรับผมใช้เป็นเอ่อ เป็นเครื่องเล็ก mini พี ซี mini พี ซี ที่ผมใช้เป็น ซี พี ยู นะ ไอ ห้า Core ทู Core ทู ไอ ห้า นะฮะ ปัจจุบันคงไม่มีใครใช้แล้วมั้งนะฮะ นะครับ คงใช้สเปคที่มันสูงกว่าครับนะฮะ ซี พี ยู สเปคไหนได้หมดเลยนะฮะ ไม่มีตายตัวเนาะนะครับ เนาะ แล้วก็แรมนะฮะ แรมผมใช้เป็นแปดกิก ถ้าท่านจะใช้ท่านใช้เป็นสัก เอ่อ สิบหก ก็ได้นะฮะ มากกว่านั้น แปดกิกขึ้นไปนะ ผมแนะนำแปดกิกขึ้นไป การทำงานมันจะได้ดีขึ้นนะ ดีขึ้น แต่ท่านใช้ สิบหก หรือ ยี่สิบสี่ หรือ สามสิบสอง หรืออะไรก็ว่ากันไปนะ ท่านใช้ได้เลยนะ หรือเป็นร้อยก็ได้นะครับ แล้วแต่อยู่ที่สเปค อยู่ที่งบประมาณของท่าน ส่วน พื้นที่ฮาร์ดดิสก์นะฮะ พื้นที่ฮาร์ดดิสก์นะ เวลาที่เรา run node เนี่ย ข้อมูลมันจะถูกเก็บลงมาฮาร์ดดิสก์เราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ลงมาเรื่อยๆ ของผมผมใช้ สี่ร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อย จิก นะครับ ท่านอาจจะใช้ หนึ่ง ที บี ก็ได้ หรือมากกว่านั้นก็ได้ยิ่งดีครับ ผมใช้เป็น เอส เอส ดี ครับ เอส เอส ดี นะครับ มันจะเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ท่านก็ใช้แล้วแต่สูงกว่านั้นก็ได้เนาะ ทีนี้ ในส่วนของการ์ดแลน แลนปกติ พี ซี เนี่ยใช้เป็น onboard นะ เห็นเขาใช้เป็น onboard ใช่ไหมฮะ แล้วมันทำงานปกติ onboard เนี่ยใช้ได้ไหมได้ครับ แต่ถ้านานๆไปเวลาบอร์ดมันค้างเนี่ยคือบอร์ดมันเสียเลยนะฮะ ผมแนะนำให้ท่านใช้เป็นการ์ด การ์ดแลน ท่านเอาการ์ดแลนไปซื้อการ์ดแลนเพิ่มเนี่ยนะมาเสียบ มาเสียบที่บอร์ดนะครับ เสียบที่บอร์ดแล้วใช้การ์ดแลนแทน นะครับ เพราะเวลามัน test เวลาสัญญาณมันมีปัญหาแล้วมัน test เนี่ย เราจะได้ test ง่าย คือเราเอามาเสียบ onboard แล้วก็ลอง test ซี พี ยู ได้ว่ามันทำงานดีหรือไม่หรืออะไรยังไงเนี่ยฮะ การ์ดเราเสียหรือไม่เสียอะไรยังไงเราทำได้ แต่การ์ดเนี่ยมันทนกว่านะ มันทนกว่า มีปัญหาเราก็เปลี่ยนการ์ดเนาะ ไม่ได้เปลี่ยนบอร์ด ถ้าบอร์ดมีปัญหาเรายกชุดเลยนะฮะ ยกชุดเลย แต่ถ้าเปลี่ยนการ์ดก็ราคานิดหน่อยนะครับ ก็แนะนำ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะ ส่วนมอนิ อ่า ส่วนจอมอนิเตอร์นู่นนั่นก็แล้วแต่ครับนะ ไม่มีก็ได้เอาไปใช้เครื่องอื่นนะ รีโมทมาก็ได้นะ แล้วแต่ นะครับ ข้อมูลการติดตั้ง นะครับอื่นๆใน เอฟ บี ผมมีเพราะผมจะมีรายละเอียดลงมาให้ หนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ลงมาเรื่อยๆ การติดตั้ง node ขั้นตอน step พูดง่ายๆเนาะผมสรุปมาให้เรียบร้อย ผม เคยติดตั้งนะฮะผมเคยติดตั้ง node แล้วผมก็ run node มากว่า สอง ปีหนึ่งปีไปเดือนเก้าเดือนนะผมเพิ่งจะมาเลิก run node เมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมา เพราะว่า อ่า mini พี ซี ผมนะผมไป run อย่างอื่นแทน แล้วผม run node mini พี ซี เนี่ยตอนนี้ของผม run มันได้น้อยเนาะมันได้น้อยนะครับ แต่จริงๆ ถ้าเป็นเครื่องใหญ่เนี่ยฮะเครื่องใหญ่ข้อมูลที่ผมได้มาจาก ชาวเวียดนามที่เขามาแชร์กัน แล้วก็เขามาลงกันเนี่ย ค่อนข้างได้เยอะมากครับยี่สิบกว่าเหรียญ ยี่สิบเหรียญยี่สิบสี่เหรียญคือเป็นเครื่องใหญ่ เป็นเครื่องใหญ่พูดง่ายๆคือเครื่องใหญ่สเปคแรงเลยนะครับ ที่เขา run node กัน แต่สำหรับผมเป็น mini พี ซี มันก็เลยได้ตามนั้นนะสัดส่วนนะครับ ในเรื่องของ node หรือ supernode นะครับบางท่านอาจจะถามเข้ามา node หรือ supernode supernode คือ node ที่ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะ run ยี่สิบสี่ ชั่วโมงและเสถียรไม่มีปัญหา สถานะการเป็น supernode เนี่ยนะครับนะฮะเวลาเรา run node ปกติเข้าไปแล้วเนี่ย ถ้า node นะฮะถ้า node เรา run ต่อเนื่องไม่มีปัญหาเลยนะครับ นะฮะ มันจะขึ้นสถานะให้ท่านนะครับเขาจะมีการตรวจสอบพูดง่ายๆมีการเช็ค มีการตรวจสอบ node เราทำงานดีไหมนะครับ นะก็จะให้เรา นะครับ สถานะแจ้งเตือนมันจะขึ้นตรง node ของเราเป็น supernode นะฮะ นะครับ เนาะไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไร ก็ node ธรรมดากับ supernode ก็แค่นั้นครับ นะสถา อ่า status supernode หาย คุณก็เป็น node ธรรมดา คือ node คุณทำงานไม่เสถียรแค่นั้นเองนะครับ ไม่ต่อเนื่องพูดง่ายๆนะ โอเคนะฮะเรื่องของ node เนาะ ติดตามผมไว้ครับ ท่านมีข้อมูลอะไรอยากเพิ่มเติมหรืออยากสอบถามที่ ลองแล้วมีปัญหาท่านก็มาสอบถามผมได้ ผมให้คำแนะนำได้ครับ ผมให้คำแนะนำท่านได้ พอให้คำแนะนำท่านก็ไปทำเองนะไปทำเองนะครับ ก็คือง่ายๆผมไม่ติดตั้งให้ ผมให้คำแนะนำท่านถามอะไรมาผมก็จะตอบให้นะครับ แต่ไม่ทำให้เนาะไม่ทำให้เรื่อง node แต่ถ้าท่านอยากให้ผมทำให้นะครับ ผมมีค่าบริการ ทำ node นะเจ็ดพันบาท ค่าบริการเจ็ดพันนะครับ หรือจ่ายเป็นพายก็ได้พายหนึ่งร้อยพายนะฮะน้อยมากๆครับน้อยมากๆหนึ่งร้อยพาย หรือเจ็ดพันบาท นะครับ ผมทำให้ ผมทำให้ตั้งแต่ต้นจนจบทุกอย่าง ก็รอ run ได้เลย ท่านรอ run ได้เลย แล้วมีค่าบริการนะครับ ค่าบริการ อ่า service service ให้หนึ่งปีต่อครั้งหนึ่งปีต่อครั้ง นอกเหนือจาก service แล้วสมมติว่า service ครบเรียบร้อยแล้วหนึ่งปีต่อครั้ง service ครบ ถ้า service ครั้งที่สองก็ค่าบริการสิบพาย ค่าบริการสิบพายต่อครั้ง service ให้นะครับ เนาะ แต่จริงๆอยากให้ท่านทำเองนะฮะท่านถามผมได้นะ ท่านถามผมได้ถามมา แล้วท่านก็ทำผมอยากให้ท่านทำเองเพราะอยากให้รู้ เทคนิคต่างๆนะอยากให้ท่านทำเอง นะครับ เพราะการที่ท่านทำเอง ดูแลเองนะครับ ผมว่ามันจะดีกว่า มันจะดีกว่าที่ ผมทำให้หรือหลายๆคนมาทำให้ท่าน ท่านก็จะได้รู้นะ รู้เทคนิควิธีการแก้ปัญหาต่างๆ ก็อย่าลืมครับ ไปลองทำกันดู แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมไว้มีข้อมูลข่าวสารผมจะมาแจ้ง นะครับสวัสดีครับ